สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็มานำเสนอ ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับถือว่าเป็นที่เด็ด3งวดติดแล้วเด้อครับผมเลขลางของพอหรือว่าหลัก ร้อยตัวเดียวครับ งวดว่างหัน พอให้6ตัวเดียวเลยครับพี่น้องเนาะครับ งวดก้อนนั้นกับ ให้9ครับผม แล้วก็เทิบไปอีกครับพี่น้องเนาะให้4ครับผมแต่จำบ่ผิดคือว่า พี่น้อง FC ที่สายรูดล่างครับผมรูดล่างแบบไม่ต้องกลับครับพี่น้องเนาะได้เฮกัน น่าจะ2งวดติดกับมี่ครับผมครับดีใจครับพี่น้อง FC ได้ครับผมครับให้ค่าน้ำชากาแฟพอนำครับพ่อไพบูลย์ครับ ชุดเลข มาครบบนนี่ก็ ตั้งเทียกับล่วงล่างครับพี่น้องเนาะจังสี่เคียงงวดนี่ก็ เข่า16ครับ งวดก้อนนั้นๆก็น่าจะเป็น49ครับผมครับ แต่ว่าที่พี่น้อง FC ก็ติดครับผมให้ความสนใจก็คือหลักร้อยครับผมตัวเดียวครับเอาไปรูดล่างก็ได้ครับพี่น้องเนาะ รูดล่างแบบไม่ต้องกลับครับผมเป็นหลักหน่วยล่างหรือว่าหลักร้อยครับ เอาคลิปนี้มาแล้วครับพี่น้องตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวกับพอกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
นำเชียร์พารวยครับ
ครับผม อัน พอดีนำเชียร์สงสัยนะพ่อตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่ในสวนเนาะพ่อ
โอ้โห
ปลูกหยัง
ตากกี่ก็เดือนตัวนานี่นากี่ก็เดือนไหม
โอ้
ครับครับไอ้
นำเชียร์ยังว่าพอปลูกหยังเนาะไปสวน2 มื้อแล้วครับ
อ๋อไอ้อยู่ในสวนนี่คือช่วงนี้กรีดขี้เดือนน้ำ
โอ้
รับซื้อไว้ไหมรับซื้อไว้เรา100 โลจังซี่เฮาก็ไปกรีดอยู่ในสวนแล้วก็ตากในสวนพุ่นเลยครับ
โอ้เฮ็ดอันขี้เกียจเดียนตากแห้งบ่พ่อ
แม่นแม่นครับ
เฮ็ดเป็นยา
ขี้เดือนตากแห้ง
โอ้ทุกอย่างเลยครับผม ทำ เงินให้พ่อนำครับผม สุดยอด
ครับ
ขี้เกียจเดียนตากแห้งเพิ่นมารับซื้อจากข้างนอกบ่พ่อ
แม่นครับไอ้หม่องส่งหลายโพดไอ้แถว
โอ้บ่อึด
อำเภอเกษตรนี่หลายหลายคนจีนเขามารับซื้อ
ครับผม
จีนเขามารับซื้อของแห้งของสดเอาหมด
ครับ
หลายคักหลายเนี่ย
น้ำวานน้ำเชี่ยวานถามพอดูหมู่บ้านก็ว่าเขาสวน <laughs> เพิ่นปลูกอีหยังครับ
อยู่ในสวน ในสวนเมื่อหอดคำตากสีเดือน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ จักแดดละพอ
โอ้ยขันแดดนะอันก็มาเชี่ยขันแดดบึดเดียวคนเด้
โอ้แดดเดียว
แดดเดียวเลยแห้งเราก็เอาเจ็บไว้
แพ็กใส่ถุงไว้ครับ
ตรง เพราะว่าอัน อีเดือนสดนี่100 โลมันบ่ล่ะ
100 โล
100 โลนี่คัน เฮาเฮ็ดจีดเรียบร้อยคันตากแล้วเรียบร้อยนี่มันสิได้แค่อันคันตัวใหญ่อีเดือนตัวใหญ่เด้อก็มาเชี่ยมันสิได้แค่ไอ้
ตากแล้ว
7-8 โลนึงเด้
ป้าจาก100 โล
แมนครับจาก 100 โลเนี่ย
ครับแห้งแล้ว
ครับครับ
โอ้
แต่ว่าจ้างคนตาก
จ้างคน
โลละ12 13ยังสิแหม
ครับ
จ้างคนจีดโลละ5ยังสิแหม
อืม บ่
ทุ่มจีดจริงๆเขาก็จีดเอาแล้ว100 โลเขาพุทธเดียวมาเขาทั้งเอาพุทธเดียว
ครับโอ้บ่ได้เฮ็ดมาพอมีจ้างพร้อม
มันมีเครื่อง มี อันนี้เรียบร้อยเด้เครื่องจีดเครื่องหยังเรียบร้อย
โอ้
เขาส่งมาให้จากนครพนม
ครับ ครับผม
ครับ นั่นแหละ
ปิงอีปิงเขาเจ้าก็สิว่าแม่นซื้ออยู่บ่พอบางหม่อง
โอ้ ยหายากยี่ปิงซุมื้อนี่มึงคิดว่า ทั้งบ้านสองสั้นที่พ่อไป ใส่ด่างนี่ปิงหลายอยู่ทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่ามันบ่พอสิออกมาขายได้มันโลละ600-700พุ่นเด้
อืม ครับ
ยี่ปิงซุมื้อนี่
ป้าดตัว
โลละ700ผมนึกว่าเขาบอกว่า700ละ
ครับ
แพงอยู่
นี่ครับเอาสอบถามพอเป็นความรู้เด้อครับผมครับ บัดนี้ก็มาตำลาวพอ ตำลาว
เว้าเรื่องจริงเลยเนาะอันนำเชื่อพารวยเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วพ่อขอโทษ FC พ่อไพบุญหลายๆมันตรงเลขผิดไหมครับ
อัน
มันเขียนไว้สองเล่มพ่อพัดเอาเล่มที่สอง เล่มที่สองมาอันนี่ไหมเล่มแรก หลักร้อยก็เป็น6คือเก่าละ
อ๋อครับ
แต่ว่าดึงเด่นมัน4กับ7มันมี7ไหม
ครับ
เราพ่อกันจัดชุดเบิ้ลน้ำได้44กับ77
โอ้
มันบอกง่ายๆมันเข้าอัน677เต็มๆเลย
แม่นแม่นถึงว่า
งวดที่แล้วนี่พ่อขอโทษ FC พ่อไพบุญหลายๆมันตรงเลขผิดที่หลี
ครับ
แต่ว่าอันหลักร้อยคือคงเป็นตัวเดิมครับไอ้งวดที่แล้วได้นี่
ครับผม
ครับผม
โอ้เสียดายแต่ว่าเป็นหยังเนาะพอหลักร้อยก็มา สุดยอดอยู่
ครับ ก็คิดว่างวดนี้หลักร้อยสิมาคือเก่าล่ะครับเด้อ
มาครับผม
FC พ่อไพบูลย์บ่ต้องห่วงครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าข้างบนนี่พ่อก็มั่นใจได้เลขรูดงวดนี้คือสิมา 100% เลย
สองตัวบ่พ่อ
แม่นครับแม่นครับพ่อมั่นใจชุดเดียวโคโลซ้ำข้างบน
เอาครับผม ครับ
เอาเด่นบนเนาะครับเนาะ
ครับผม
045
045
789
789
ครับนำเชียร์พารวยดึงเด่นลงมาครับสองตัวคิดว่าบ่พลาดครับ4กับ5ครับ
4กับ5เด่นมากเลยครับผม
ครับพ่อมั่นใจที่สุดเด้อน้ำเชียร์พารวยงวดนี่คือ5ตัวเดียวเด้อ ข้างบนนี่มาให้เห็น คิดว่า 100% เลยครับ5นี่ข้างบนเด้ข้างบนอย่างเดียว
ครับพ่อ บนพร้อม
ครับผม ก็ให้จัดให้4ชุดเนาะ
ครับผม
มี47 48
47 48
57 58
57 58
คิดว่าหลักร้อยก็สิมาคือเก่าล่ะน้ำเชื่อพารวยเอ้ยคืองวดนี้คือได้8ตัวเดียวเด้อ
หลักร้อย8ตัวเดียวครับผม
ครับนี่แหละชนทุกสูตรคือสุงวดเลย
ครับ
นี่ล่ะ8ตัวเดียว FC พ่อไพบูลย์นี่ชุดติด8นี่ให้เล่นข้างล่างน้ำเด้อ48กับ58นี่
ครับผมเน้นตรงๆเลยครับผม
ครับ น้ำเชียร์พารวยขีดเส้นใต้ชุดเดียวเด้อข้างบนคือ57ครับ
57ชุดเดียวครับผม
ครับเอาหลักร้อยมาใส่เลยน้ำเชียร์พารวยคือ857
857
ครับนี่ล่ะมีตัวนี้ล่ะน้ำเชียร์พารวยเอ้ยชุดเดียวโคโลนี่พ่อมั่นใจคือ57ข้างบนงวดนี่
ครับ เม็ดเดียวเลยครับพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละครับผม
มีตอนนี้แหละครับผม
สายหลุดลางกับหลุด8หลักหน่วยเลยครับผมครับ
ครับครับแมนครับ
ครับก็มี แม่ซี่เพิ่นได้โชคได้ลาภนำครับพ่อเนาะให้ค่าน้ำชากาแฟ ครับผม
ครับครับก็ขอบคุณ FC พ่อไพบูลย์หลายๆเด้อพ่อไพบูลย์บ่ได้ซื้อดอก
ครับ
มีแต่คำนวณให้
ครับผม
ซื้อบ่เป็นคือเขา
ครับ
คำนวณแล้วก็บอกเข้ามาเชียร์บอกน้ำเชียร์จังซี่ล่ะ
ครับผมนี่แหละครับพี่น้อง มาแล้วครับผม FC หลายท่านรอคอยครับเอาตำลาวพ่อไพบูลย์มาแล้วครับพี่น้องครับ น้ำเชียร์พารวยกับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ พ่อไพบูลย์เพิ่นก็เฮ็ดหลายอาชีพครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นขยัน เพิ่นมีสองทางครับผม โอ้ สุดยอดครับ ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้อง นี่คำนวณเด็ดๆให้พี่น้องซี่นำ งวดนี้เพิ่นมั่นใจ เลขบนครับผม คือหาได้ครับพี่น้อง ครับ เด่นมาครบบน 0 4 5 7 8 9 ครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผมนี่ เอามาสรุปกันครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ 27 ตุลาคม 68 ครับ เนี่ยครับ มาครบบน 0 4 5 7 8 9 ครับ เด่นมากครับพี่น้องเนาะเด่นมาก 4 กับ 5ด้วยครับผมเน้นไปที่ 5 2 ตัว 4 7 4 8 5 7 5 8 เน้น 57 ครับผมเม็ดเดียว หลักร้อย 8 ตัวเดียวครับผมครับ เพิ่นว่า 48 58 ที่เพิ่นประกบให้นี่ เอาไปเล่นล่างน้ำครับผมตรงๆ เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะ8 5 7 ครับผมนี่แหละครับ เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันตำลาว พ่อไพบูลย์ครับผม 2 ทุ่มครึ่ง 27 ตุลาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ